3 เหตุผลที่เราไม่ควรจีบผู้ชายก่อนค่ะ มาดูกันนะคะว่าทำไมเราจึงไม่ควรจีบผู้ชายก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชาติไหนก็แล้วแต่นะคะทำไมเราไปจีบเขาก่อนไม่ได้ล่ะ ในเมื่อปัจจุบันนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันนะคะ มาดูกัน 3 ข้อนะคะ ว่าเหตุผลอะไรที่เราไม่ควรไปจีบเขาก่อนค่ะ ข้อที่1นะคะเขาจะหมดความสนใจในตัวเราทันทีนะคะ ถ้าหากเราไปแสดงอาการเป็นฝ่ายรุกนะคะ หรือไปแสดงอาการให้เขารู้ว่าเราจีบเขานะคะ เพราะผู้ชายหรือเพศผู้นะคะ เขาจะมีสัญชาตญาณของนักล่านะคะ เขาชอบเป็นผู้ล่านะคะ เขาชอบออกแรงนะคะ ดังนั้นอะไรที่มาอยู่ตรงหน้าที่เขาไม่ได้ออกแรงนะคะ เขาจะหมดความสนใจนะคะ เพราะว่ามันไม่น่าติดตาม มันไม่น่าค้นหานะคะ อยู่ตรงหน้าอยู่แล้วนะคะ มันได้มาง่ายๆ ดังนั้นเขาจะหมดความสนใจในตัวคุณค่ะ ข้อที่2นะคะ เหตุผลที่เราไม่ควรไปจีบผู้ชายก่อนนะคะ เพราะ เขาจะไม่มีความภูมิใจ ที่ได้เรามาค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะคะ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เขาก็ได้เรามาแล้วนะคะ เพราะเราเป็นฝ่าย ออกแรงเป็นฝ่ายจีบเขานะคะ ดังนั้นเขาจะไม่มีความภูมิใจนะคะ ผู้ชายนะคะ เขาต้องการความภูมิใจ ดังนั้นเขาจะ ไม่มีความภูมิใจที่มีคุณเป็นแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจจีบคุณตั้งแต่แรกนะคะ คุณก็จะเป็นฝ่าย ตามเขา หรือเป็นฝ่ายที่แคร์เขามากกว่า เพราะว่าคุณจีบเขาตั้งแต่แรกนะคะ เขาจะไม่มีความภูมิใจในตัวคุณนะคะ เพราะเขาไม่ได้ลงมือจีบคุณค่ะ แต่คุณเป็นฝ่ายลงมือจีบเขาค่ะ ดังนั้น อะไรที่ไม่ภูมิใจเขาก็จะไม่อยากรักษาไม่อยากได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีความภูมิใจค่ะ ข้อที่3นะคะทำไมเราจึงไม่ควรไปจีบผู้ชายก่อนนะคะ เพราะถ้าวันหนึ่งนะคะ เขาไปเจอคนที่ใช่นะคะ สมมุติว่าเขายอมเป็นแฟนเราก็ได้ ถ้าเราจีบเขานะคะ ด้วยเราอาจจะมีผลประโยชน์ต่อเขานะคะ หรือว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขาสบาย เขาอาจจะได้ผลประโยชน์อะไรสักอย่างนะคะ แต่เขาไม่ได้รักเราไม่ได้จีบเราตั้งแต่แรกนะคะ วันหนึ่งนะคะ อยู่ๆกันไป ถ้าคุณเป็นแฟนกันมีความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเขาไปเจอคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะออกแรงจีบนะคะ เขาก็จะทิ้งคุณไปค่ะ คุณก็จะโดนทิ้งนะคะ เพราะคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาตามหาหรืออยากจะจีบตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อเขาเจอคนที่ใช่ในวันหนึ่งนะคะ คุณก็จะโดนทิ้งค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะไม่อยากจะไปจีบผู้ชายก่อนนะคะ เราสามารถทำตัว friendly นะคะกับเขาได้แต่เราไม่ควรเป็นฝ่ายรุกนะคะ เราสามารถยิ้มเพื่อสื่อให้เขารู้ได้ว่าเราสนใจ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปออกแรงจีบผู้ชายนะคะ นักล่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ชายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ครูจิต้า จิต้า the Matchmaker สวัสดีค่ะ